ก็ กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ
ออกว่าน้ำ
อยู่กับผมดอม ดั้มซิ่งครับ
เรือน้ำอ้อมเนาะ
นี่ก็ อัปเดตความคืบหน้านะครับ เตรียมส่งมอบงานครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูครับน้ำครับ น้ำขึ้นโคตรไวเลยครับ แล้วก็ใสด้วยอย่างที่ผมบอกครับ ก็น้ำมันมาจากใต้ดินครับ มันตกตะกอนไวครับ เนี่ยเริ่มเป็นสีฟ้าแล้วครับ ก็ ดินก็สาดมาไม่พอนะครับ แต่ถ้า เอาคันคูเตี้ยกว่านี้ก็ จะถึงนู่นเลยครับ เดี๋ยวนี้เขาเอาไว้ประมาณนี้ครับ ก็แล้วแต่เจ้าของสระนะครับ นี่ก็ มันก็จะเหลือช่องว่างนะครับ ถ้าเราใส่ดินไม่เต็มครับ ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรครับตรงนี้ครับ แต่ถ้าเป็นผม ผมก็จะ ให้เขาสาดดินให้เต็มเลยครับ มันจะได้ไม่เปลืองพื้นที่ครับ แล้วก็ ปลูกไม้ยืนต้นไว้ครับ พื้นที่เหลือเฟือครับ นี่ก็ ส่งมอบงานครับ เสร็จ5 โมงพอดีครับ นี่ครับดูน้ำครับ ไหลอย่างกับท่อน้ำแตกเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาลงไปดูครับ เนี่ยครับ ดูสิครับ หรือว่ามันมีท่อน้ำ ข้างใต้นี่ครับ ไม่ใช่หรอกครับ เป็นน้ำบาดาลครับ น้ำจากใต้ดินครับ ถ้าไหลเรื่อยๆผมคิดว่าประมาณ 3 วันนี่แหละครับ เต็มครับ แต่น้ำโคตรใสนะครับ ดูสิครับ เริ่มเป็นสีฟ้าแล้วครับ ดูบรรยากาศครับ ปลูกพวก ต้นยางนาไว้ก็ได้นะครับ ปลูกรอบเลยครับ แล้วก็ปลูกต้นกล้วยครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ครับ ที่ผมว่าดินจะไม่พอครับ ไม่พอจริงๆครับ เนี่ยดูครับ มันจะไปขาดตรงนั้นนะครับ นิดนึงครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราได้สระฟรีครับ เป็นโครงการของหลวงครับ เราก็ไปเข้าร่วมโครงการ ก็จะได้มาครับ ถ้าใครมีที่ครับ ก็ขุดได้นะ ถ้าเราไม่เสียดายพื้นที่หรือว่าพื้นที่เรา ไม่ค่อยได้ทำอะไรครับ เป็นป่าเป็นอะไรอย่างนี้ก็ สามารถขุดไว้ได้ครับ ก็ไม่เสียหายอะไรครับ แต่ที่ตรงนี้มันเป็น เวลาน้ำมาน้ำก็ท่วมหมดเลยนะครับ ตรงนี้ครับ แต่ปีนี้แล้งครับ น้ำเพิ่งมาครับ น้ำเพิ่งมา กันยาเนี่ยครับ น้ำเพิ่งล้นฝายครับ แต่ก่อนน้ำไม่ล้นครับ ทุกปีน้ำจะล้นประมาณพฤษภามิถุนาครับ แต่ปีนี้ กันยาเลยครับกว่าน้ำจะมาครับ ตรงนี้ครับท่วมหมดครับ ถ้าน้ำมาครับ ไม่เหลือครับ แต่ก่อนท่วมทุกปีครับ ถนนเส้นเข้าหมู่บ้านก็ น้ำจะไปท่วมอยู่ตรงนู้นครับ แถวๆนู้นแหละครับ แต่ ปีนี้ครับโคตรแรง ข้าวก็ไม่รู้จะได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวครับ หญ้าขึ้นเต็มครับ นึกว่าแต่ปลูกหญ้า น้ำก็เริ่มขึ้น ดินก็ เริ่มถล่มครับข้างล่างครับ มันเป็นดินทรายนะครับข้างล่างครับ ข้างล่างเป็นดินทราย บางที่ก็ เป็นคล้ายๆแบบดินทรายก่อสร้างครับ ที่เขาขุดขึ้นมาครับ ให้ดูอีกรอบครับ ดูน้ำครับ ไหลอย่างกระท่อประปาแตกครับ ก็ ใช้ KOBELCO SK200 รุ่น 10 ครับ SM นะครับ ตัวใหม่หรือเปล่าครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ บรรยากาศดีนะครับ มาปลูกกระท่อมไว้แถวนี้ครับ ดินก็ เหมือนจะเป็นดินทรายครับ ปลูกของ น่าจะขึ้นดีอยู่ครับ ดีกว่า เป็นพวกดินเหนียวครับ ดินลูกรังครับ พวกนั้น ปลูกของยากครับ ขุดยากด้วยครับ เนี่ย มันเป็นคล้ายๆดินทรายก่อสร้างนะครับ แต่มันจะละเอียดกว่าครับ ดูสิครับ มันมาได้ไงครับ มันมีได้ไงครับ แต่ยังว่านะครับ ดินแบบนี้ครับ น้ำใสครับ เป็นสีฟ้าครับ ดูแค่นี้ก็รู้ครับ เดี๋ยวรอมันขึ้นกว่านี้อีกครับ เป็นสีฟ้าเลยครับ ก็ ดีใจแทนเจ้าของสระครับ ได้สระสวย น้ำสวยด้วยครับ เลี้ยงปลานี่ก็ ลงสัก10,000ตัวครับ ได้อยู่ครับ สระก็ 2,100 คิวหรือเปล่าครับ เห็นเจ้าของสระบอกครับ ก็จะ ประมาณนี้เลยครับ ความลึกก็3 เมตรครับ น้ำออกรอบสระเลยนะครับ ดูสิครับ มีแต่ตาน้ำครับ โอ้ผมชอบบรรยากาศชิบหายเลยครับ ชอบแบบนี้เลยครับ นอกๆหมู่บ้านครับ อยู่แบบเงียบๆครับ นะคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เลยครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ